สั้นเรื่อง เมื่อฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ตบวกคาเฟ่จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้ ปิ้ว ขอกฟิวขอกฟิว ติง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 ไอ้เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากตื่นเลย แต่ก็ต้องลุกไปอาบน้ำ ไม่อยากตื่นเลย ไปอาบน้ำดีกว่า เปิดไฟก่อนมืดตื้อคงต้องไปซักผ้าที่หอเพื่อนอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวแปรงฟันก่อน แปรงฟันแป๊บนึง แปรงแปรงแปรงเสร็จแล้ว หวีผมหน่อยดีกว่า เสร็จแล้ว อย่าเสร็จแล้ว อาบน้ำเลยดีกว่า อาบเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เราก็เอ้ย ดูสิ เรามาร์กหน้าอันนี้ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวไปทำอาหาร ปิดไฟห้องน้ำก่อนเปลืองไฟ เปิดไฟให้ทั่วบ้าน ไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง กินคอนเฟกกับนมดีกว่า ง่ายๆ ใส่นมก่อน ตายแล้วไม่มีแก้ว อ๋อนี่ไง แก้วน้ำ เสร็จแล้ว ไปนั่งกินเลยดีกว่า ตก ช้อนช้อนช้อน ทีวี แป๊บนึงอมผมอยู่ เสร็จแล้ว ติ้ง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  มีคนสั่งของ มีคนสั่งของ เฮ้ย มีคนสั่งของเหรอเนี่ย ยังไม่ได้กินเลย ขอกินก่อนแล้วกัน สั่งอะไรกันตอนนี้เนี่ย ไหนดูซิสั่งอะไรบ้าง สั่ง ของเล่นสัตว์เลี้ยง แบบโยนหนึ่ง แล้ว ก็ปฏิทิน โอเค เดี๋ยวเลือกของแถมก่อน ของแถม มาใส่อันนี้ เอาอันนี้ไปกับอันนี้ เห็นเลือกซื้อแต่ของหวานๆ เอาไม่ใช่นี่ เขาไม่ได้เลือกอันนี้เขาซื้ออันนี้ เสร็จแล้ววันนี้ต้องเตรียมไปส่ง วางไว้ก่อน ติ้ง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  เอาของเล่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหนึ่งอัน อีกแล้ว กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เอาช็อกโกแลต กับที่โยนของสัตว์เลี้ยงหนึ่งอัน โอ้ยยังทำออเดอร์นี้ไม่เสร็จเลยออเดอร์ใหม่เข้ามาแล้ว ตอบช็อกโกแลตกับของเล่นที่ของเล่นโยน โอ๊ย กล่องก็จะหมด กล่องดินนุ่นดูเลย ใส่ของแถมไปด้วย อย่า โหนี่เยอะจัง เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดก่อน ชุดไหนดีเนี่ย ชุดนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปเดินห้าง ไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตกับ อันนั้นอะ โอ้ย จะเปลี่ยนสิ ไปเลยดีกว่า โอ้ยไปซูเปอร์มาร์เดี๋ยวไปที่นี่ก่อน เดี๋ยวต้องเอาของไปส่ง รอสักครู่ เสร็จแล้ว มาถึงแล้ว อย่า เสร็จแล้วเอาของไปส่งก่อน ต้องเอาของมาแพ็คด้วย อย่า นี้ แล้วก็เดี๋ยวจดก่อน หรือเอาต้นไม้กลับบ้านดีกว่า มาจิกของเขาด้วย ไง มาจิกของเขา โอ้โหของสวยๆทั้งนั้นเลย วันหลังนี่สงสัยต้องพกกล่องมาจิกแล้วแหละ ของจิกก็เยอะเกิน ปฏิภาณเล่นอยากเห็นแล้วตั้งน่ารักทำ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  อุ้ย สวย กินดอกไม้ อ่ะส่งเลย เสร็จละ ไปเลยดีกว่า เมื่อไหร่จะถึงเราจะไปคาเฟ่ คาเฟ่คือสวยเลิศสแมนแตนมาก มันฝากของก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ เอาอะไรดีล่ะ เอาเป็น ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง เอาของที่อร่อยที่สุดในร้าน มาหนึ่งเอามา3อย่างค่ะ โอเค ได้แล้ว อย่างที่หนึ่ง เขาบอกว่า3อย่างใช่ไหม เอาไปก่อนจ้ะอย่างที่หนึ่ง เอาวางเลยค่ะ หนูจะกินทีเดียว อ๋อ อย่างที่สอง นี่จ้ะ โห ใหญ่มาก ต่อไปก็ นี่จ้า กับอันนี้ อันแถม เดี๋ยว นี่น้ำ ขอบคุณจ้า อร่อยมากเลยร้านลุงเนี่ย ฉันกินตั้งแต่เด็กแล้วจะบอกให้ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุก ฝากกดไลค์ <coughs> กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบาย